สวัสดีค่ะ เฮาไปไหว้พระมาแล้วบัดนี้เฮากลับมาหิวแล้วค่ะ แล้วก็มาเจอนะคะ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวพิษณุโลก ที่อร่อยนะคะแล้วก็ขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านพิษณุโลก สองแควนะคะ เมืองของอัน แม่นางกาลเกต ไปค่ะเฮาไปกินกันเลย นี่ นะคะ มาถึงปุ๊บก็จะเจอ นี่
ครับข้ามเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลย มาถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก เมืองสองแควของเรา ผู้ใดมาพิษณุโลกต้องมากินนะคะ บรรยากาศนะคะ หน้าร้าน นี่ ว้าว
ก็ลืมแล้ว ที่ไปถ่าย MV เพลงที่เราไปแสดงหนังน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ๋ออันนั้นบ้านเก่าบ้านตาปูอันนั้น
อันนั้นคือบ้านเขา
ปูบ้านเขาแล้วก็อันนั้น ที่เราไปถ่าย
MV เพลงอย่างเดียวกันดัง
คืออะไร
พระธาตุยาคู
อ๋อพระธาตุยา
พระธาตุยาคู
ใช่แล้วก็เป็นอะไรนะที่เราไป
พระธาตุยา
อยู่อันนั้นน่ะที่ไปถ่ายอันนั้นนะนั่นน่ะน่ะลืมแล้วน่ะ
อีหยังล่ะลูก
ที่ไปอันนั่นเกี่ยวกับเออ เป็นเอาของ
อ๋อที่วัดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วัดอะไรนะแม่
อา
อ๋อที่วัดนี้เออบ้านเชียงเหียน
บ้านเชียงเหียน
พวกกูบ้านเขาเหรอลูกเดียวกันใกล้ๆกัน
เลย เอาแต่
เออ บ้านเชียงเหียนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาลูกเก่ามาก หลายพันปีเลยแหละ
ป๊าด
เออ
อันนี้กำลังตัก
มีหมูสะเต๊ะด้วยนะคะลูกค้าวันนี้ร้อน
หลายพันปีเหรอ
อ่าหลายพันปีเลย อ่า ก็ตั้งแต่ยุคผาแดงนางไอ่อะลูก ยุคผาแดงนางไอ่ยุคผาแดงนางไอ่ก็พัน
พัน
กี่พันนะ ถึงสองพันไหม
โอ้ผาแดงนางไอ่นะประมาณ 1,500 กว่าปีเกือบ 2,000 ปีตำนานนั้นน่ะ
เกือบสองพันเนาะเกือบ2,000 ปีอ่ะ ตำนานของผาแดงนางไอ่เกือบ2,000 ปีอะ
อ๋อ
ก็มีร่องรอยของ
พี่เจี๊ยบเอาน้ำอะไรมีเก๊กฮวยโอเลี้ยงมะตูมชาไทยชาดำกาแฟโบราณ
ร่องรอยของ
ร่องรอยของประวัติศาสตร์ครับก็คือมี
ฮะน้ำเปล่า
มีเสาวิสงครามสีมามี
ไอ้กาแฟดำที่แบบไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยมันมีไหมแต่เป็นกาแฟเย็นน่ะ
หลักศิลาจารึกมีอะไรหลายอย่าง
นานป่านนี้ยังไม่หางเลย
กาแฟโบราณ
ไม่หางไม่หาง
คอแช่หินทำมันจะไม่หัก
ไม่ก็แบบไม่หวาน
ไม่หาง
ลองดูเนาะไม่หวานเลยไม่หวานกาแฟโบราณไม่หวาน
มันยังมีเสียงใต้อยู่
มีสิเอ้าก็ที่พ่อพาหนูไปดูไง เดี๋ยววันที่เท่าไหร่นะบวงสรวงของพี่แดง19ใช่ไหม
สวย
ใช่ 19จะพาไปกราบศาลแม่ไอ
วันที่ 19 เดี๋ยวพ่อจะพาไปดู
ไปกราบหอแม่ไอ
พาหนูไปดูหอแม่ไอแล้วก็ไป ศาลของปู่ผาแดงแล้วก็ไป เมืองศาลของพญาขอมแล้วก็ไปดูดอนแก้วใช่ไหม
ค่ะ
ดอนแม่ไม้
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 วัดดอนแก้ว
วัดดอนแก้ว
โดนไม่ไหม้คืออะไรคะโดนไม่ไหม้ไม่ไหม้คืออะไร
แม่ไม้ก็คือ เป็นคนที่ไม่มีผัวผัวตาย เป็นคนที่ผัวตายแล้วทีนี้เขาไม่ให้กินเนื้อกระรอกกับเพื่อน ไม่ได้กินเนื้อกระรอกกับเพื่อน คือไม่ได้กินเนื้อท้าพังคีกับเพื่อน พญานาคก็เลยไม่ทำลายดอนนั้น คือดอนนั้นเน่ยเป็นดอนที่ แม่ไม้ไปรวมตัวกัน ไปร่วมตัวกันเว้าพื้นมาต่อไปว่าเป็นหยังคือบ่ให้กินน้ำมานะ เนื้อกระรอกหอมคักบัดนี้เป็นหยังคือบ่ให้แม่หมายกินน้ำบ่ว่าแม่หมายบ่มีผัวไปเอาเด้ บ่มีผัวไปแบ่งเอาน้ำหมู่ว่าต่อไป ก็เลยเขาก็เลยบ่ได้กินพอบ่ได้กินแล้วก็มาเครียดแค้นแล้วมาอยู่ดอนแม่หมายดอนแก้วนะ พอมาอยู่ดอนนั้นแล้วบัดทีนี้ก็ พอพญานาคเพิ่นนำมาทำลายเมือง
หวานน้อย
ก็เลยเหลือตั้งแต่เดือนนั้นดอนนั้น
เอานิดเดียวก็ได้
ดีแล้วไม่ได้กิน
ดีแล้วบ่ได้กิน
แล้วแม่ใหม่ยังอยู่ไหมคะตอนนี้
หรือไม่งั้นพี่เจี๊ยบทำเป็นกาแฟดำเลยได้ไหม
ไม่อยู่แล้วลูก ไม่อยู่
เป็นกาแฟดำเลย
แม่ใหม่นี่ เป็นผีใช่ไหมคะ
ไม่ก็เป็นคนเนี่ยแหละเป็นคน
ถ้างั้นโบราณไม่หวานได้ไหมโบราณหวานน้อย
แต่หนูเห็นแม่เขาแสดงหนังมีคนหลง
เป็นคน
อ๋อตอนนี้ที่ปรุงมาแล้วเหรอคะ
เข้าไปในโดนแม่ใหม่ แม่ใหม่เป็นผี
เฮ้ยอันนั้นหนัง
งั้น
เขาก็ทำมาเพื่อเกิดอรรถรสไงลูก
เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าเลยดีกว่าค่ะ
เอาเหรอคะ
ทำเพื่อให้เกิดอรรถรสเกิด
เพราะว่าเอามาแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบ
พูดง่ายๆว่าทำให้เกิด อรรถรสในการชม
อ๋อ
อืม
อ๋อสั่งเผื่อแล้วน้ำเปล่า
โอเค
อืม
แม่ไม้คือผีบังบด
ไม่ใช่แม่ไม้ก็คนเลยนะลูก
คนที่ผัวป๋าผัวตาย
ผัวทิ้งผัวป๋าไม่มีผัว
แม่ไม้คือผัวตายแม่ฮ้างคือผัวทิ้ง
เนี่ยเนี่ยเหมือนคนละคน
ค่ะ
อันนี้ไม่ห้าง
อันนี้แม่ฮ้างผัวไม่ได้ตาย
ไม่ห้าง
อืม
แม่เบิ้งเบิ้งแม่แม่ตอน
อันนี้แม่ฮ้าง
เอาเบิ้งไล่มือให้
เ
ป๋า
อีกแล้ว
บิ่งไม้มืออีกแล้ว
ผัวเนี่ย
เอาเบิ้งไล่มืออีกแล้วเป็นตะไดอีกบ่ลูก
ที่ไหนที่เด็กตัวใหม่
อีหลีติ
เอ้า
อยากเบิ่งดวงให้
มันจะเอาหลายคนแท้
ผัวแม่มีขาบ่
บอมี่
บ่มีขาพร้อม
เกิดแล้วไปวะเนี่ย
เกิดไป
ยัง
มันไม่เกิดเองโอ้โห
แม่หมอก็ใจร้ายแท้
แม่หมอคือใจร้ายแท้
จะได้ตอนอายุ90
แม่ มันนี่แม่สิอยู่ฮอด90บ่ล่ะลูก
อยู่ มาเอายาดีนะแม่หมอ
โอ้ยยาย
โมเมนสิ โมเมนสิไปมืออื่นนี่วะ
หมอลำ
หมอเอา
น้องธิดา
จะได้ผัวตอนอายุ90ได้ที่
จะได้ว่าบ่มีขาพร้อม
มีขาบ่
คือบ่กิ่งไปคือหมากฟุตบอลนี่
บ่มีมืออีก
โอ้
มือก็บ่มี
ย
มือกับบ่มีขากับบ่มี
โอ้ลำบากไปเลย
บ่มีทั้งมือบ่มีทั้งขา
อย่าให้แม่เอาเถอะลูกเอ้ย
งูจงอางบอก
ไม่มีมีแต่เสือกับสิงโตอย่างละตัวข้างล่าง เสือกัดขึ้นมา
มีแต่ปลาตีนนั่นแหละอยู่ข้างล่าง
ปลาตีน หกตัว
ทำไม ถ้าทำเป็นแอ่งน้ำแล้วก็ให้เราเสียตีน
อ่า
อ๋อมีขาด้วยเอาไว้เสียไม่ได้หรอกเสียมันจะตีนจะขาด เพราะว่าจระเข้อยู่นี่เยอะ
อ้าวเหรอคะ ไม่รู้นะหนูมาเรียบร้อยแล้วนะเมืองสารวัน
อยู่ไหนเมื่อวานไงที่เราไป
หนูร้องเพลงสารวันได้ด้วย
เอาลองเพลงให้ฟังสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามร้อง ห้ามร้องอยู่ที่นี่ห้ามร้อง อยู่ที่นี่ห้ามร้องเพราะว่ารู้ไหมว่าทำไมถึงห้ามร้อง
ทำไมถึงไม่ร้อง
ไม่คะ
เพราะมันไม่ใช่เพลงเรา ร้องเฉพาะเพลงเราอย่างเดียว
มาแล้ว
สวยจังนี่ของใครคะ
เอาของใครก็กินได้เลยกินเลยของใครก็กินไป
อ่ะคุณใครก็กินได้แสดงว่าที่ของหนู
อันนี้คืออะไรนะ
อันนั้นเส้นเล็ก
เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เส้นเล็กอันนี้ของแม่ อันนี้เส้นอันนี้เส้นร่อนใช่ไหม
อันนี้เซลลอน
เส้นร่อนของที่ดาลาว
อันนี้ของหนู
หมูผัดไข่ตุ๋น
พ่อบัวเส้นอะไรคะ
แม่ดูไม่รู้แม่สั่งอะไรพ่อ อันนี้ข้าวเปล่า
ของพ่อก็เส้นร่อน
ข้าวเปล่าของใครครับ ไข่บำรุงไข่ของใครเอ่ย
ของทั้งสามคนเลย
สามคน อ้าวแล้วคุณพ่อไม่มี
เดี๋ยวมา
ไม่มาเหรอ
น่าน
น้ำน่านเนี่ยน้ำน่าน มีด้วย
พ่อคะพ่อห่างกันกับสิทธิ์พี่กี่ปีคะ
ฮะ
ห่างกันกับสิทธิ์พี่กี่ปีคะ
พี่ ยังไงครับ อ๋อ10 ปีลง
10 ปีเหรอคะ
มาค่ะ
10 กว่าปี
มาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเฮาบัดนี้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวดังเมืองพิษณุโลกนั่นนี่
ไม่กล้าไม่ ลูกค้าดูสิ
อ่าหนูไม่ได้ห้อยใช่ไหม
ลูกค้าดูสิ
อะไร
อันนี้
นี่เขาปรุงมาเรียบร้อย
แม่เจี๊ยบสั่ง เส้นเล็ก
ถ้าชอบเผ็ดก็แค่เพิ่มพริก
ของอีหลาธิดาลาวสั่งเส้นล่อนพะนะ
เป็นร่อน
พอดีบอกเลยนะ
ใส่แม่เบิ่งกันนะเส้นล่อนเป็นยังไง
เนี่ย ที่กินหรูๆแบบนี้เนี่ยถามดูที่ราคาเนี่ยไม่ถึง ราคาแค่ละ50 บาทเองนะครับ
อันนั้นจะเป็น
50 บาทไหม
หมูสับ
50 บาท
50 บาทเองนะ
เหรอ
อย่าคิดว่ามันนั่งหรูอยู่ป๊าดกินหรูอยู่แพงกว่าอยู่ว่าเด้
อ๋อเหรอ 50 บาท
อันนี้ตัวละ50 บาทครับ
ป้า ดบานเฮาบ่ได้เด้อ
ถูกครับ แล้วลองเนื้อลอง
มี 50 บาทรวมไข่ดาวไข่ด้วยเหรอ
ไข่ 10 บาท
อ๋อไข่10 บาทไข่ฟองละ10 บาทน้ำต่างหาก
นี่ของแท้ครับเรามากินกัน
มาค่ะเฮามากินกันมานี่แซ่บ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 